ยุทธศาสตร์สุดท้ายยุทธศาสตร์ที่ 8 การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้จำนวนทั้งสิ้น 241,228.3 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 14.2 ของวงเงินงบประมาณ โดยจำแนกเป็นการส่งเสริมการกระจายอำนาจการปกครอง สนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 7,851 แห่ง มีบทบาทในการจัดบริการสาธารณะของท้องถิ่นให้ได้มาตรฐานและตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยคำนึงถึงความจำเป็นและเหมาะสมตามศักยภาพของท้องถิ่น สามารถพึ่งพารายได้ของตนเองเพิ่มขึ้น รวมทั้งให้ความสำคัญในการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าอย่างแท้จริง เร่งรัดดำเนินการถ่ายโอนภารกิจให้เกิดผลในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ ตลอดจนให้ความช่วยเหลือขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งให้ความสำคัญกับภาพรวมการถ่ายโอนภารกิจ ทั้งนี้เมื่อรวมงบประมาณที่ได้จัดสรรให้กับการส่งเสริมรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงด้านสังคมจำนวน 31,024.8 ล้านบาทแล้ว รัฐบาลจัดสรรเป็นเงินอุดหนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไว้จำนวน 136,700 ล้านบาท เมื่อรวมกับประมาณการรายได้ที่ท้องถิ่นจัดเก็บเองและรัฐบาลจัดเก็บให้และแบ่งให้ จำนวน 21,100 ล้านบาทแล้ว ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้รวม 337,800 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรายได้ที่รัฐจัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อรายได้สุทธิของรัฐบาลร้อยละ 25.02 ตลอดจนสนับสนุนกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาในการจัดบริการสาธารณะให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การบริหารจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเพื่อสนับสนุนให้จังหวัดและกลุ่มจังหวัดดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงในพื้นที่อย่างบูรณาการ ตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดที่สอดคล้องกับศักยภาพโอกาสและความต้องการของประชาชนผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อให้สามารถกำหนดแนวทางในการบริหารงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ในเขตจังหวัดและกลุ่มจังหวัดได้อย่างเหมาะสม การบริหารจัดการภาครัฐมุ่งพัฒนาศักยภาพการบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐให้มีขีดความสามารถและความยืดหยุ่นคล่องตัว สามารถอำนวยความสะดวกในการบริการแก่ประชาชนอย่างเหมาะสมมีคุณภาพมาตรฐานมีธรรมาภิบาลและความโปร่งใสควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบบริหารบุคลากรภาครัฐให้ทันสมัยสามารถปฏิบัติราชการได้อย่างมืออาชีพ เป็นที่ยอมรับของประชาชนรวมทั้งขยายโอกาสให้ประชาชนและผู้รับข่าวสารทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารภาครัฐได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมทั่วถึงและรวดเร็ว การพัฒนากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพื่อพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้มีระบบการอำนวยความยุติธรรมตามมาตรฐานสากล โดยการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ทางกฎหมายและมีจิตสำนึกรักความยุติธรรม พัฒนาองค์ความรู้และความเข้มแข็งขององค์กรเครือข่ายภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมสร้างกลไกและระบบที่จะช่วยเหลือผู้ยากจนผู้ด้อยโอกาสและผู้เสียหายในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รวมทั้งส่งเสริมกระบวนการยุติธรรมทางเลือกความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์และการระงับข้อพิพาท การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและการอำนวยความยุติธรรมป้องกันและปราบปรามปัญหาการทุจริตในภาครัฐรวมทั้งนำหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์มาใช้และเสริมสร้างหลักธรรมาภิบาลในสังคมไทย ในด้านการสนับสนุนการจัดการของรัฐสภาศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนในด้านการเมืองให้มีความเข้มแข็งพัฒนากระบวนการยุติธรรมการบังคับใช้กฎหมายการสร้างระบบอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนอย่างเสมอภาค เสริมสร้างมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบส่งเสริมองค์กรตามรัฐธรรมนูญและประชาชนในการตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลและป้องกันการกระทำที่เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน สำหรับรายการค่าดำเนินการภาครัฐ ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้จำนวนทั้งสิ้น 426,602.5 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 25.1 ของวงเงินงบประมาณ โดยจำแนกเป็นการบริหารเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อให้รัฐบาลสามารถแก้ไขปัญหาในสภาวะฉุกเฉินและบริหารจัดการเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่มีผลกระทบต่อส่วนราชการชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว การบริหารบุคลากรภาครัฐเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการเงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการและเงินสมทบของลูกจ้างประจำตามสิทธิของทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาการบริหารจัดการบุคลากรภาครัฐ การพัฒนาสมรรถนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของข้าราชการในการปฏิบัติงานให้มีคุณธรรมจริยธรรมในการให้บริการแก่ประชาชน และการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและดำเนินการชำระหนี้ของรัฐบาลติดตามการชำระหนี้ของรัฐวิสาหกิจและองค์การอื่นให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้ผูกพันไว้รวมทั้งพัฒนาตลาดตราสารหนี้ในประเทศเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการลงทุนและเพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้เหมาะสมอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด